แต่ว่าถ้าเอเชียเนี่ยเทคะแนนให้กันหมดเลย40กว่าเสียงไม่แน่นะ
โอ้ กินไปเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ ครับ
ก็ต้องถามพี่ยีครับ
พี่ยีก็เพื่อนกันนี่แก
ว่าจะให้ใคร
นะ
แกบอกว่าแกรักหมดนะ
รักทุกคน นะอยู่ที่ว่าจะให้ประโยชน์อะไรกับสมาคมฟุตบอลนะครับ
เพื่อประโยชน์นะฮะ
ตอนนี้น้ำมันก็ลงราคาด้วยนะน้ำมันก็ไม่ก็อยากได้
ครับ
นะฮะ
ยุ่งที่สุดเลย
ดู ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ผมว่า แบตเตอร์อยู่ต่อมีเบคเคนบาวก็อยากได้ตอนแรกอยากจะลงแล้วปรากฏว่า
นะ
ครับ ด้วยเบคเคนบาวอยากได้ปุ๊บก็มีประเด็นว่าซื้อเสียง เห็นไหม
ไม่ เขาก็คงประเมินว่าแกขี้เหนียวไง
ใครเบคเคนบาวเหรอเขี้ยวเหรอ
เสียงคะแนนคงได้ประมาณพอๆกับนี่เลย
สาม ใครฮะ
อะไรนะที่เคยลงอะนะ
พี่ทอมเหรอ
ได้อยู่ 2 เสียงลงตัวเองเสียงเดียว
กับติติ แล้วอีกเสียงหนึ่งเพื่อน
ลงผิด
แกกาผิดเพื่อนแกกาพี่ยีเอ้า
กรอกผิด
โดนพี่ทอมต่อยนะ
โอเคจบ
ครับ
ไปเรื่องดีๆดีกว่าลีโอเนลเมสซี่ครับเป็นประเด็นจะมาเชลซี
ครับ อ๋อนี่เรื่องดีเหรอ อ๋อสำหรับแฟนเชลซี
แต่ว่า คือเขาไม่ได้ลงสนามแข่งขัน โดนเป็นตัวไม่มีชื่อแล้วไม่มา
ดูสำรองเจอกับมอย
ซ้อมด้วยนะ
เขาบอกเขาปวดเป็นโรคกระเพาะ เป็นโรคกระเพาะ
ครับ
นี่ฮะโอ้โหนี่ตะโกนออกไปออกไปครับ
แฟนๆ เลยฮะแล้วก็เป็นกระแสครับเพราะว่าเชลซีจะทุ่มเงินซื้อ นะฮะ
200 ล้านปอนด์
โอ้โห
รวมค่าเหนื่อยด้วยก็จะเป็น240 ล้านปอนด์
ครับ
นะฮะแต่ถ้าย้ายวันนี้ค่าตัวเมสซี่อยู่ที่172 ล้าน
โอ้โห
มันก็แพงเวอร์ครับ
ก็หมื่นล้านหมื่นล้านหมื่นล้าน นะฮะ
หมื่นล้านใช่ไหมฮะ
ครับ นี่มาเซ็น
นี่เซ็นกันกล่องเลยเหรอซื้อรองเท้า
อ้าวไม่เซ็นในรองเท้านะครับ
โอ้เก็บรองเท้าเหม็นนะครับเนี่ยแล้วครับเมสซี่ลงแล้วมีปัญหากันครับแล้วเมื่อคืนนี้หลุยส์เอนริเก้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านคือแถลงข่าวที่ ประจำการของสโมสรนะที่ทำการปรากฏว่าก็พูดจาคลุมเครือครับไม่แน่พูดไม่ชัดอะว่าทะเลาะหรือไม่ทะเลาะกับเมสซี่
ครับ อืม
เมสซี่ช่วงหลังก็มั่วนะครับ
เอาฟอร์มตก
<laughs> ฟอร์มตกครับ
ครับ
ก็เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับเนย์ม่าร์กับซัวเรสครับ
เอาเหรอ
โอ้ยสามคนนี้งงไปหมดแล้วครับ
วิ่งตามไม่ทันเดี๋ยวมันจะส่งหรือมันจะโยนนะ
วิ่งตามไม่ทันงง ใช่ซัวเรสมันก็จะกัดใครป่ะเนี่ย
เออ
เนย์ม่าร์ก็ลีลา
โอ้เยอะเกินอีก
โอ้เยอะไป
ไอ้เกเรตเบลก็วิ่งอย่างเดียว
คนละทีม
แล้วอ้าว
เอเลนเบลอยู่มาดริด
โรนัลโดก็คนละทีม
โรนัลโด ก็ยั่วอีก
อ้าว
เห็นเกเรตเบลเลี้ยงไม่ส่งได้ที่ตัวเองเลี้ยงพลาดมั่งนะโอ้
เออ โอ้โหตัวเอง ดักกว่าครับก็จบกันไปส่วนเจอราร์ดนะครับไปซบ
ครับ
LA Galaxy ละ
ครับ
แสดงว่าไปอยู่ทีมเดียวกันกับเขาทรายสิ
ก็อยู่ทีมเดียวไอ้นี่จักรยาน LA
อ้าวเหรอ
อยู่ค่ายเดียวกับ ของเฮียแม่สนิทกับพี่หลิหมิงเนี่ยฮะ
เออ เออเออคุณกระบุง
นะฮะ ใช่นะฮะ
นะ เจอราร์ดบอกเลย แม่เรื่องเงินตัวเดียวแท้ๆเลยให้ผมเยอะหน่อยเงี้ยผมก็อยู่ละ
ไม่ใช่เขาอยากอยู่แต่ว่าไม่การันตีตำแหน่ง คือเขาก็ด้วยวัยนี้สภาพนี้ไม่ไหวนะครับก็ต้องยอมรับ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วแฟนฟุตบอลก็อยากให้แขวนสตั๊ดในแอนฟิลด์
ก็ต้องรู้สภาพล่ะเขาไม่การันตีตำแหน่งมันก็เรื่องจริงอ่ะก็ลงไปตัวสำรองมั่งอะไรมั่งเหมือนไรอันกิ๊กอะนะ
ใช่ครับ ครับแต่ว่าตัวเขาไม่ยอมก็เลยตัดสินใจย้ายแล้วเรื่องของเรื่องเนี่ยถ้าอยู่แอนฟิลด์ต่อสัญญาปีครึ่งนะครับเจอราร์ดจะได้เงินอยู่ที่ประมาณ1,800,000
ก็ดีแล้วล่ะ
ปอนด์
ครับ
แต่ไปครั้งนี้18 เดือนเหมือนกันค่าตัวอยู่ที่6 ล้านปอนด์เยอะกว่า4 เท่า
ครับ
3-4 เท่าก็เดี๋ยวมาทำสตีเวนเจอราร์ดฟาวเดชั่นได้เงินตรงนี้
ลองดู ได้
มาช่วยได้เยอะครับ
ครับก็เพิ่งเหมายิงประตูวิมเบิลดันในเอฟเอคัพรอบ3ไป
มีไหมมีให้ดูไหม่โอ้โหแจ่มเลย
นี ก็เจอราร์ดนี่สมัยฮอตๆนะแกกระชากยิงครึ่งสนามก็มี30หลา
ฮะ นะ ครับ
โมงเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยโมงนะ
หมงไม่ไหว <laughs> เดี๋ยว
แกโมงตอนที่
กลัวก้านสมองอักเสบ
ปลุกลิเวอร์พูลกลับมาใน
โอ้โห
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่แบบเหลือเชื่อมากตอนนั้นนะครับดูกับ
ครับ ใช่ฮะ อันนี้นี่คือเกมกับวิมเบิลดัน
เกมกับวิมเบิลดันนะครับแกพุ่งไปโมงครับลูกนี้สุดยอดเสี่ยงตายเลยครับ
โอ้โห ไม่แกลื่นหรือเปล่า <laughs> แกจะหลบครับ
<laughs> แกก็ยังงง นั่นวิ่งยังงงๆอยู่เฮ้ยจริงก็เปล่าว่าอ้วนหลับตาปีเลยครับตอนนี้ นี่ครับแกถ่ายบอลวิ่งสอดเข้ามาครับดูครับปังโอ้โห
นี่ครับข้อดีของเจอราร์ดคือเล่นบอลแบบไม่กลัว
ห้าวหาญ
ครับ
บุคลิกเป็นผู้นำ
แต่ไอคนนี้น่ากลัวกว่านะวิมเบิลดันตัวอ้วนๆอ่ะ
เอา คนที่ยิงประตูได้นะ
<laughs> ใช่ใช่นะเป็นแฟนลิเวอร์พูลด้วย
แกบอกแกจะต้องแลกเสื้อกับเจอราร์ดถ้าไม่ให้แกต่อย
ใช่ ครับใครมาแย่งมันจะสาวเลยนะฮะ
เหรอเจอราร์ดต้องรีบถอดให้เลยครับ
<laughs> โอ้ซิมงวิโอเล่นี่ยิ่งอยู่ยิ่งมั่วครับ
โอ้โหลูกนี้มาตัดบอลดูเลยครับเบอะบะเหลือเกินครับ แม
โอ้นี่มาแล้ว
่
นี่ครับ เบาหวิวครับ
ตีเสมอ ตีเสมอนะ
โอ้
เหลือเชื่อครับโอ้โหดูครับโอ้โหชิมงครับจับกบเลยฮะแก
ใช่ครับ <laughs> นี่ครับโอ้ผิดเยอะเลยครับลูกนี้ถือว่าผิดเยอะ
แหวก คานช่วยไม่ได้ครับโอ้แต่ว่าดันมา
แหมนิวอาร์ตลี่นี่เป็นอดีตนักบอลวิมเบิลดันด้วยนะฮะ
ครับ แล้วสุดท้ายครับเจอราร์ดไปช่วยสกัดออกมาครับดูครับทำทุกอย่าง
โอ้ทำทุกอย่าง
ครับนี่ ทำให้เห็นครับแต่ก่อนนี่แกยังไม่ขยันขนาดนี้ครับ
อะไรเนี่ย ขายอัวเหรอ
ทำให้เห็นครับแล้วลูกนี้ครับ
ยิงอีก
ยิงอีกครับแผลกเข้าไป
โอ้ โห
สุดยอด
สองนัดหลัง4ประตูลิเวอร์พูลได้จากสตีเวนเจอราร์ดล้วนๆเลยครับ
ครับ
ก็ตอนอายุ15ปีเจอราร์ดต้องเข้าบำบัดกับจิตแพทย์เพราะว่า
ทำไมฮะ
ต้องการคือเล่นฟุตบอลแบบต้องการชัยชนะมากเกินไป
มุ่งมั่นใช่ไหม
มุ่งมั่นเกินไปก็ไม่ดีนะครับปรึกษาจิตแพทย์
ครับ อ๋อมี
แล้วก็ทำให้เบาลง นะฮะ
ครับผม
นี่เป็นภาพเกมล่าสุดนะครับโอ้ภาพสายกิ้งเลย
อืมใช่
เกือบตายอะเนี่ย
โอ้
โอ้บอลเอฟเอคัพนี่มันแปลกนะครับ
ครับ
อย่าง โยวิลก็บุกถล่มแมนยูอยู่นานเลยนะครับก่อนที่แมนยูจะได้2ประตู
อืม ใช่ แหม กว่าจะได้ประตูสุดท้ายนี่ก็เป็นโต้กลับมาอังเคิลดิมาเรียครับ
ครับ โอ้โหดิมาเรียลงไปเนี่ยมั่วตั้งแต่หยดแรกจนหยดสุดท้ายเลยโอ้นี่ออกไปหวดไปเลยครับมิโยเล่
อ่ะ ครับ
โอเคนะฮะ
อ่ะเรียบร้อยกันไปนะครับมา
เดี๋ยวมีเจอหลาดตอนฮอตด้วยเหรอ
ไม่มีแล้วครับนั่นแหละครับเมื่อกี้เขาทอดเนี่ยบอกไปแล้วก็โปรแกรมพรีเมียร์ลีกดีกว่ากลับมาเตะกันเรียบร้อย
อ้าว ครับ ครับผม
นะฮะเริ่มคู่แรก
คู่แรก
ทุ่ม 45
19:45 น.นะครับซันเดอร์แลนด์จะเจอกับลิเวอร์พูลนะครับที่สนาม Stadium of Light นะครับซันเดอร์แลนด์หนีตกชั้น นะฮะอันตรายนะครับไม่ง่ายนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็บิ๊กแมตช์อยู่ที่เวลา
นะ
22 นาฬิกานี่คู่เอเวอร์ตันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ
แล้วก็เชลซีกับนิวคาสเซิล
อ๋อแต้มเท่ากันนะสองผู้นำจ่าฝูง
คะแนนเท่ากัน ประตูได้เสียเท่ากันด้วย
ดันเท่ากันอีกโอ้โหเหลือไม่ง่ายไม่เห็นมีบ่อยนะไม่มีบ่อย
ครับผมโอ้ <laughs> ใช่ครับแล้วก็ วันอาทิตย์นะครับ 2 ทุ่มครึ่ง
ครับ
อาร์เซนอลกับสโต๊กนะครับแล้วก็ 5 ทุ่มครับคู่นี้น่าดูมากแมนยูกับเซาท์แฮมป์ตัน
โอ้โหเซาท์แฮมป์ตันนี่ก็ เริ่ม
ดีนะ
เจอแข็งๆ
แล้วกลับมาดีอีก
เสียศูนย์ไปหน่อยนึงแล้วก็เริ่มกลับมา
เสียศูนย์ไป 5นัด
<laughs> ดีไม่รู้จะไหวไหมเจอแมนยูนะ
<laughs> ใช่ครับ
แมนยูเห็นว่าดาริบิวพวกนี้จะลงมาแล้ว
ใช่นะถ้ากลับมาได้ถือว่าแข็งแกร่งนะครับสำหรับแมนยู
ครับ
ก็แต่ว่ามีข้อหนึ่ง
อะไร
เอาอังเคลเดมาเรียสำรองเลยไหมโอ้โหลงไปนี่มั่วได้ใจเลยอ่ะ
ก็ แก ฟอร์มแรกๆดีนะหลังๆนี้
เละครับเริ่มมีคนบอกว่า ยาจะย้ายไปอยู่ฝรั่งเศสละกับปารีสแซงต์แชร์กแมง
ก็น่าไปนะครับจะรีบขายไปเถอะ
เพิ่งมาแป๊บเดียวเอง
ครับผม อ่ะก็เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วง
นะครับ
Inside Thailand กันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรบ้างครับ
ครับ